ของขวัญด้วยครับขอบคุณมากๆครับที่ท่านช่วย อนุรักษ์ศิลปะลิเกไทยทุกคณะทุกแขนง
ตั้งแต่ วันนั้น จนถึงวันนี้ นับได้1 ปี แล้วนะ เฝ้ารอพอ ตอนพี่มนตรา ไม่เห็น มาหา ทูลหัว เมียคอยแทบครั้งตั้งแต่ยังไม่คลอดผู้คนคอยคอดบ่อยครั้ง หรือพวง มัวเมียเหลือเมียกระมัง เพื่อฝูง ก็ยังพูดอยู่ หรือพวงคนดี ลืมที่ กันดัง ลืมเมีย สาวบ้าน บึง บัว
ลาตรี ร้องไห้อีกแล้วพี่มาทีไรเองก็ร้องไห้ทุกเที่ยวมันเป็นยังไงล่ะน้อง
ใช่แล้ว
บอกกับพี่มาสิ
ฉันไม่เข้าใจเลยพี่ตองพี่การตอง ฉันผิดอะไรล่ะพี่ ทำไมไม่ทำมนตราเขาถึงผิดคำมั่นสัญญาที่ให้ไว้กับราตรีล่ะพี่การตอง
เขาคงมีธุระอะสิน้องเขาถึงไม่ได้มาเนี่ยตัดอกตัดใจมั่งเหอะ
ใจราตรี ก็คิดว่ามันคงจะเป็นแบบนั้น เพราะไม่ทำมนตรานะรักราตรี เขาคงจะมีธุระอะไรบางอย่าง ถึงทำให้มาไม่ได้ พี่จ๋า
จ๋า
พี่ช่วยอะไรราตรีสักอย่างจะได้ไหม
บอกกับพี่ได้เลยพี่ช่วยเองทุกอย่าง
ราตรีอยากเจอแม่ทัพมนตรา พี่ช่วยพาราตรีเข้าไปในเมืองหลวงไปตามหาแม่ทัพมนตรากันได้ไหมพี่
โอ้โห มันไม่ใช่ใกล้ๆเลยนะน้องมันไกลมากที่สุดเลยนะ
นะพี่การตองถือซะว่าทำเพื่อฉันทำเพื่อหลาน นะฉันขอร้อง
ถ้าพี่พาเองไปเองต้องเงียบห้ามร้องไห้เด็ดขาด
จ้ะ ฉันจะไม่ร้องไห้
ไป ถ้าอย่างไรแล้วก็พี่พาไป
เดี๋ยวพี่
ทำไม
พี่จะพาลาตรีไปจริงๆหรอ
เอาก็จริงก็ได้
โหพี่หนทางมันไกลมากเลยนะ
เออไปได้ไม่ต้องกลัวหรอก
ในเมื่อพี่จะไปฉันก็ไม่ห้ามเดี๋ยวฉันน่ะจะอยู่บ้านดูแลแม่ดูแลหลานให้นะ
เอ อดีแล้ว
รีบไปรีบมานะพี่
ไปถ้าอย่างนั้นเราไปกันเถอะ
เมื่อเป็นเช่นนั้นเห็นควรว่า จะฝากบ้านให้กับอีกคนดูแลส่วนตน